สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแชร์อินเทอร์เน็ตจากมือถือนะครับ ไปยังเครื่อง PS4 นะครับ ขั้นตอนก็มีวิธีดังนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆก่อนนะครับ เปิดอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ก็จะขึ้น สี่จี นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่ Hotspot นะครับ คลิกค้างเข้าไป แล้วก็ไปที่ติดตั้ง Hotspot นะตั้งค่านะเพื่อที่จะดูว่า Wi-Fi ของมือถือเนี่ยเราชื่ออะไรนะครับ อย่างของผมชื่อ Redmi สิบ สองศูนย์สองสอง แล้วก็รหัสผ่านก็คือตามนี้เลยนะครับ แล้วก็วางก่อนครับ แล้วก็ไปที่เครื่อง PS4 ของเรานะครับ โอเค แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ ตั้งค่า นี่รูปกระเป๋านะครับ ก็คือรูปนี้ โอ้ กด X ครับ แล้วก็เลื่อนไปที่นี่ครับ เครือข่ายนะครับผม กดเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผม แล้วก็ใช้ Wi-Fi แล้วก็มีให้เลือกนะครับ ผมเลือกแบบง่ายครับ รอสักครู่ครับ ตอนนี้มันกำลังค้นหา Wi-Fi ที่อยู่รอบๆเครื่องนะครับ แล้วก็ดูนะครับชื่อ Wi-Fi ที่เราปล่อยจากมือถือมาที่เครื่อง PS4 เราชื่อว่าอะไรครับ อย่างผมชื่อ Redmi สิบ สองศูนย์สองสอง นะครับ คลิกเข้าไปครับ อ่า คลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะบอกว่ารหัสผ่านของ Wi-Fi ของคุณชื่อว่าอะไรนะครับ เพื่อนๆก็ไปที่ตั้งค่า Hotspot ของเพื่อนๆนะครับ ดูนะครับว่ารหัสผ่านคืออะไร อย่างรหัสผ่านของผมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ Z ใหญ่ X เล็กสองตัวนะครับ แล้วก็ใช้เจ้านี่ครับ จอยเราควบคุมครับ กดเข้าไปเลยฮะ หนึ่ง สอง โอ้ ใหม่ หนึ่ง สอง โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็พิมพ์เรียบร้อยนะครับ รหัสผ่านของผม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดไปที่ อาร์ สอง นะครับ เสร็จ อาร์ สอง คือปุ่มนี้ครับ อาร์ สอง อ่า แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับ นี่ เลื่อนมาตรงตกลงครับ กด X ครับ แล้วก็ดูครับว่าเราใส่รหัสถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องมันก็จะขึ้นกำลังตรวจสอบครับ แล้วมันก็จะเทสอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ว่ามีความแรงเท่าไหร่นี่ แล้วกด test ไปฮะ นี่มันก็จะบอกชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ แล้วก็รับที่อยู่ ไอ พี สำเร็จ แล้วก็จะมีการ test ดาวน์โหลด แล้วก็อัปโหลดนะครับ ตอนนี้มันกำลัง test ค่าดาวน์โหลดอยู่นะครับ ว่าเท่าไหร่ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ คร่าวๆนะครับ แค่นี้เราก็ปล่อย Wi-Fi มายังเครื่อง PS4 ได้แล้วนะครับ เราก็ลองไปลองดูครับ ด้วยการเข้าไปที่ PlayStation Store นะครับ เป็นแอปไว้สำหรับโหลดเกมซื้อเกมนะครับ แล้วก็มาลองดูว่าเราเข้าได้ไหม ถ้าเข้าได้มันก็จะมีรูปเกมเพียบเลย อ่า อันนี้ถือว่าสำเร็จนะครับผม ถ้าอยากโหลดเกมเพื่อนๆก็ไปหาดูหาซื้อเอาเลยนะครับ นี่ฮะ เกมที่ลดราคา ถือว่าเราแชร์ผ่านนะครับผม แล้วก็ดูฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันฮะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ